ไปกันจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะคะ อ่า สงสัยเนาะว่าเฮาอยู่ไส พู้น ตายายพ่อแม่หลานอิหยังอยู่ทางหน้าเบิดแล้ว ที่นี่ก็คือตำหนักอาจารย์น็อต อาจารย์น็อตตี้นะคะ อยู่ที่นามน กาฬสินธุ์ ใกล้วันที่หนึ่งวันที่สิบหกแล้ว เฮาสิไปไสได้ เดี๋ยวเฮามาหาเลขกันก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย บ่แม่นจ้า เฮามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยู่บริเวณใกล้บ้านเฮาเนาะ อยู่นามนกาฬสินธุ์นี่เอง ถ้าผู้ใดมาบ่ถูกก็ จี พี เอส ได้เลยนะคะ นี่ก่อนอื่นเฮาก็สิบูชาบายศรี บายศรีสิเป็นคู่ละห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็สิมีผลไม้นะคะ พู้น ตาถือไปแล้ว ผลไม้ก็สิเป็นชุดละหนึ่งร้อยบาท เพิ่นก็สิจัดเตรียมไว้ให้อยู่หน้าตำหนักเลย ปะ เฮาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศทางในกันเลย ถ้าถามว่าคนหลายบ่ คนก็สิมีให้เห็นนะคะ อ่า เรื่อยๆ เรื่อยๆ แต่บ่อั่งปานใด เพราะว่าอันนี้เฮามาในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ อืม ก็สิบ่อั่งเท่ากับ อาจสิอั่งเลยก็น่าสิเป็นเสาร์อาทิตย์ หรือว่าแล้วแต่ช่วงเวลา อันนี้เฮามาตอนแลงแล้ว ปะ เดี๋ยวเฮาไปกราบไหว้พ่อปู่องค์ดำด้านในกันเลยจ้า ทางหน้าก็สิมีองค์ต่างๆนะคะ ที่เพิ่นตั้งไว้ให้เฮาสามารถ อ่า ให้เฮากราบไหว้ได้นะคะ ตั้งแต่หน้าตำหนักเลยจนสุดตำหนักเลย บริเวณรอบข้างตำหนักก็มีอีกหลายอย่างที่เฮาได้กราบไหว้และสักการะเพิ่นนะคะ ไปค่ะพ่อแม่พี่น้องตามกันไปเลยจ้ะ ถ้าถามว่าอากาศเป็นจั่งใด โอ้ย บอกเลยว่าร่มรื่นนะคะ บ่ร้อน นี่เห็นบ่ แล้วก็มีให้เฮานี่ได้นั่งได้ท่า ถ้าผู้ใดสิท่าเบิ่งอาจารย์น็อตเพิ่น เพิ่นก็น่าสิมีเวลานะคะ อ่า ว่าเพิ่นสิออกมาไลฟ์สดยามใดจั่งซี้ เฮาก็ถามได้เลยเด้อ มาฮอดแล้วค่ะ พ่อปู่องค์ดำนะคะ เดี๋ยวเฮามาไหว้สักการะ อ่า กราบไหว้ขอพรเพิ่นเลยว่าเฮาได้มาฮอดหม้องนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็สิมีผู้มากราบไหว้เพิ่นนะคะ ทั้งวันเลย นี่พ่อปู่องค์ดำเฮาจ้า สาธุเด้อค่ะ ขอให้ครอบครัวเจริญก้าวหน้านะคะ เปิดโชค เปิดลาภ เปิดรับทรัพย์ กิจการรุ่งเรืองค่ะ เฮาก็บอกกล่าวเลยค่ะ สิ่งดีๆนะคะ ขอเลยค่ะ ไปค่ะ ไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวสิพาไปชมเด้อว่าบริเวณข้างๆ เฮาสามารถกราบไหว้สักการะผู้ใดแน่ อิหยังแน่ จั่งซี้เด้อค่ะ เอา ท้าวเวสสุวรรณค่ะ อันนี้ ปะ เดี๋ยวเฮาก็ไปกราบไหว้เพิ่นนำ อืม อันนี้ก็สิเป็นด้านข้างเด้อค่ะ มีองค์ใดแน่ นี่ต้นโพเงินโพทองจ้า แล้วก็เป็นรูปปั้นนะคะ อ่า ไป
โอ้ยมือนี่ก็เป็นอย่างนี้ เอาเอาใหม่เอาใหม่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี
มีอิหยังบ่รู้ไปเบิ่งในไลฟ์สดเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ผู้ใดติดตามเพิ่นเด้อค่ะ อ่า เพิ่นสิไลฟ์สดเด้อ บอกตัวเลข อ่า แม่นบ่ บอกตัวเลขเลยจั่งซี้นะ อาจสิมีการคลาดเคลื่อนบ่ ซื้อขึ้นซื้อลงแล้วแต่ดวงของแต่ละคน นี่พอเฮาดีนะคะ มื้อนี้เฮาได้เจออาจารย์น็อตนำจ้า แล้วก็ก่อนกลับเนาะ อ่ะ ให้เพิ่นเคาะหัว ให้เพิ่นเคาะกระหม่อมเปิดโชคเปิดลาภนะคะ เปิดรับทรัพย์ อ่า รับทรัพย์กันเรียบร้อยแล้ว ปะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบริเวณในตำหนักเลยค่ะ ว่ามีจุดใดให้เฮาไหว้สักการะอีกนะคะ ตรงนี้นะพ่อแม่พี่น้อง เฮาเข้ามาที่ถ้ำพญานาคเด้อค่ะ ถ้ำพญานาคนี่เห็นบ่ ก็สิมีการตกแต่งอยู่ด้านในนะคะ สวยงาม อ่า องค์พ่อปู่แม่ย่า พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าปทุมมานะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศด้านในนะคะ ว่าสิสวยงามงดงามส่ำใดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับอันนี้ก็แค่ให้ดูเป็นตัวอย่างเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดมีเวลาก็สามารถมาสัมผัสได้กับเจ้าของเลยจ้า มาไหว้มาสักการะได้เลยเด้อ ตรงนี้อาจสิให้เบิ่งบ่ทั่วทุกมุม แม่นบ่ อ่า อาจสิบ่ทั่วทุกจุดจั่งซี้ อืม จุดนั้นจุดนี้หมุนไปหมุนมา พ่อแม่พี่น้องว่างนะคะ มีโอกาสก็สามารถแวะมากราบมาสักการะมาบูชาได้เลยค่ะ ตำหนักอาจารย์น็อตนะคะ อยู่ที่อำเภอนามน กาฬสินธุ์นะคะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าลงอีสานเด้อ มีโอกาสมีเวลาก็แวะกันมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ไปเดี๋ยวสิพาเก็บบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้ยังอยู่ในตัวของถ้ำของพญานาคเด้อค่ะ อ่า ก็สิมีมุมซ้ายมุมขวามีการประดิษฐานขององค์พระพุทธรูปหรือองค์ เอ่อ ต่างๆจั่งซี้เนาะ ปะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเลย แล้วก็สิเก็บภาพบรรยากาศฝากบรรยากาศงามๆตรงนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีโอกาสก็แวะไปกราบไปไหว้ได้เด้อ